สวัสดีครับพ่อพ่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับคนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยเนี่ยครับผม ไปกันนะครับผม พอครับไปหาเล่นกันนะครับผมไป let's go สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ของโจ้สายลุยด้วยนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ไปกันนะครับผม let's go กันนะครับผม มาได้ติดตามคลิปนี้กันเลยครับจากช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ใครมาแล้วอย่าลืมนะครับผม ตามคลิปนี้กันเลยครับผม จากช่องโจ้สายลุยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอย่าลืมติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมจะช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผม ใครมาได้อย่าลืมนะครับผมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับอย่าลืมทำมากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับจากช่อง โจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม มาแล้วอย่าลืมนะครับผม ติดตามคลิปนี้กันด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอย่าลืม ติดตามคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผม ติดตามคลิปนี้กันนะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอย่าลืม ติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืม ดูคลิปย้อนหลังให้ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับอย่าลืม ทำมาแล้วอย่าลืมปิดไฟสิ่งคลังกันด้วยนะครับผม สลาบิดีพีตีพลาอุปสาบัดดี้คลิปข้องคือสลาบิดีพีนะครับผม มาลุงสายตลาปิตภาลูทีมแซมพี่อ้อมบายบ้างมีคือปิตภาลูทีมแซมนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม มาแล้วอย่าลืมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอย่าลืม เอามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปดูคลิปย้อนหลังให้ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืม ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผม ดูคลิปให้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปย้อนหลังให้ซ่อนโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมใครมาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้นะครับผมช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอย่าลืมเข้าไปดูคลิป ย้อนหลังให้ซ่อนโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ซ่อนโจ้สายลุยนะครับผมที่เข้ามา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยครับอย่าลืมติดตามคลิปให้ด้วยนะครับผมจะส่ง โจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับซ่อนโจ้สายลุยนะครับผม ใครมาเล่นอย่าลืมนะครับผมมาดูคลิปนี้ให้ด้วยนะครับอย่าลืม ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมเดี๋ยวพาไปติดตาม พาไปดีดูคลิปนี้กันด้วยครับผมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่ เข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับอย่าลืม ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม จากช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่กันด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่เข้ามากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมช่วยดันดันหนึ่ง พันกันพันไลค์กันด้วยนะครับผม อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณ อายุหมุนนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับอย่าลืม มาแล้วอย่าลืมดูคลิปให้ด้วยนะครับผมติดตามคลิปให้ด้วยนะครับผมดูคลิป ย้อนหลังให้ซ่อนโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่ให้มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมที่ติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมที่มาช่วย กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่ติดตาม ซ่อนโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับซ่อนโจ้ สายลุยนะครับอย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สินค้ากันด้วยนะครับ สลาบิดีพีตีพลาอุปสรรคบัดดี้คิดว่าคือสลาบิดีพีนะครับผม มาลุงสายตลาปิตภาลูทิมเซนพี่อ้อมบายมากมีคือปิตภาลูทิมเซนนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมใครมานะอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับอย่าลืมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมจะช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมขอบคุณที่ดูคลิปย้อนหลังที่ติดตามคลิปให้ด้วยนะครับผม มีทีมโจ้สายลุยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับอย่าลืม ตามคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมอย่าลืมเข้ามา อย่าลืมเข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้นะครับอย่าลืมติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมจาก ช่อง โจ้สายลุยนะครับผมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยเนี่ยครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมเดี๋ยวไปดูพาดูแกล้งกรอกันนะครับผมคุยเปิดกันนะครับผม ขอบคุณครับ